สวัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับวันนี้เรามาพบเจอกันใน อี พี ที่หกสามศูนย์แล้วนะครับมีพระสวยๆยี่สิบหกรายการกับหนึ่งของสะสมนะครับเดี๋ยวเรามาฟังกันท้ายคลิปนะครับก่อนรับฟังรับชมคลิปนะครับนี่เลย แอดไลน์เบอร์โทรนะครับปึ้งเข้าไปนะครับลายชื่อหมูนะครับ ลายบ้านมุงพระเครื่องคือลายชื่อหมูนะครับศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สอง สาม หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์นะครับ M O O R A M สอง นะครับส่งไม่ตรงปกส่งผิดจากที่ไร้แตกหักชำรุดสูญหายผมรับผิดชอบให้นะครับ เริ่มรายการที่หนึ่งของ อี พี ที่สามหกศูนย์เลยนะครับ มาเดิมที่พระสมเด็จนะครับพระสมเด็จ เดี๋ยวตั้งขากล้องดีๆนะครับนี่ นี่นะครับเนื้อหาพิมพ์ทรงดีนะครับเนื้อผงอิทธิเจเลยนะครับ แต่เป็นยุคไหนอะไรยังไงนี่ผมไม่ทราบเลยนะครับพิมพ์ตัดโยโย่นะครับนี่ เกศชนซุ้มนะครับรายการที่หนึ่ง รายการที่สองก็เป็นพระสมเด็จนะครับ แต่เล็กกว่าปกตินะครับประมาณพิมพ์กลางใหญ่กว่าคะแนนนะครับมีลายเซ็นด้านหลังแต่ผมเขียน อ่านไม่ออกนะครับ เผื่อท่านใดรู้นะครับถ้าท่านรู้นี่จะมีคนรู้ก็คือรู้เลยนะครับเป็นพระพิมพ์อย่างนี้นะครับก็เป็นเอกลักษณ์นะ แต่ผมไม่รู้ เป็นรายการที่สองนะครับเป็นรายการที่สองนะครับ รายการที่สาม เป็นพระสมเด็จนะครับเป็นพิมพ์วัดเกตชัยโยนะครับกระเทาะมุมนะครับแต่เนื้อหาดีนะครับโยโย่หน่อยนะครับด้านหลังมีลักนะครับมีลักติดอยู่นิดๆนะครับ ถึงไหนอะไรยังไงนี่ผมไม่ทราบนะครับเป็นรายการที่สามนะครับ รายการที่สี่ ก็เป็นพระสมเด็จนะครับแต่เป็นสมเด็จเนื้อดินเผานะครับเนื้อออกดำนะครับด้านหลังเป็นสองสีนะครับทูโทนนะครับแดงกับดำผสมกันนะครับเป็นเนื้อดินเผานะครับ รายการที่สี่ รายการที่ห้าเป็นเหรียญบ้างนะครับ มาพร้อมเลี่ยมกรอบมาเลยนะครับ เป็นเหรียญเดี๋ยวผมอ่านให้นะครับเพราะผมจำไม่ค่อยได้ เป็นเหรียญกระไหลทองนะครับเป็นเหรียญสวยๆเลยครับกระไหลทองนะครับเป็นรูปหยดน้ำนะครับ เหรียญพระครูประหลัดบุญช่วยนะครับนั่งเสือนะครับ ด้านหลังเป็นฤาษีนะครับ วังน้อยอยุธยานะครับ นี่นะครับวังน้อยอยุธยานะครับเป็นเหรียญทรงแบบนี้เลยนะครับเป็นรายการที่ห้านะครับ บุญช่วยนะครับนี่ รายการที่หก เป็นเหรียญนะครับสภาพผ่านการใช้นะครับค่อนข้างสึกนะครับแต่ผิวพรรณดีนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยเหรียญกลมนะครับสภาพผ่านการใช้ค่อนข้างเยอะนะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญฝาบาทนะครับรายการที่หกนะครับ รายการที่เจ็ดเป็นเหรียญกระไหลทองนะครับเป็นเหรียญรูปไข่กระไหลทองหลวงพ่อโสธรนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับเป็นเหรียญรูปไข่แบบนี้นะครับ ด้านหลังเขียนสองสี่แปดแปดแต่แต่ย้อนยุคหรือเปล่านี่ผมไม่ทราบนะครับเพราะเหรียญค่อนข้างสวยเหลือเกินนะครับกระไหลเต็มเลยนะครับ รายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่แปดก็เป็นเหรียญนะครับ แต่เป็นเหรียญมีภาษาเหมือนภาษาพม่านะครับ เป็น ชี้นิ้วแบบนี้น่าจะเป็นหลวงพ่อทันใจนะครับ เป็นหลวงพ่อทันใจนะครับ แต่ไม่น่าออกบ้านเรานะครับเพราะว่ามีอักขระแบบนี้นะครับ รายการที่แปดนะครับเป็นเหรียญรูปไข่นะ รายการที่เก้าเป็นเหรียญนะครับ เป็นเหรียญเก่านะครับเป็นเนื้อโลหะทองเหลือง ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับเป็นสองหน้าแบบนี้นะครับ แต่พิมพ์ทรงแบบนี้นะครับเคยเห็นที่เป็นเนื้อเงินเหมือนมี รูปสัตว์อยู่นะครับเนี่ยเหมือนเป็นกวางหรืออะไรสักอย่างนะครับ เป็นเหรียญเก่านะครับผมไม่ทราบที่นะครับอย่างนี้นะครับ เป็นรายการที่เก้านะครับ รายการที่สิบ เป็นเหรียญนะครับเป็นเหรียญจอบใหญ่นะครับสภาพผ่านการใช้นะครับจอบไหลใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับเป็นเหรียญจอบนะครับ เนื้อโลหะผสมทองเหลืองนะครับนี่รายการที่สิบนะครับ รายการที่สิบเอ็ดเป็นรูปหล่อบ้างนะครับ รูปหล่อแบบนี้นั่งแบบนี้นะครับพอมองเห็นนะครับว่าด้านหน้าเขียนว่าหลวงพ่อแช่มนะครับสภาพผ่านการใช้นะครับ หลวงพ่อแช่มพิมพ์นี้ก็น่าจะเป็นวัดฉลองนะครับ เป็นพ่อแช่มวัดฉลองนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะครับเป็นหล่อโบราณนะครับทองเหลือง รายการที่สิบเอ็ดนะครับรายการที่สิบสองก็เป็นรูปหล่อนะครับ รูปหล่อนี้เหลืองอมเขียวนะครับมีแดงมีสาแดงนะครับตะไบก้นนะครับเนื้อหาค่อนข้างจัดนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบนะครับ รายการที่สิบสองนะครับ รายการที่สิบสาม เป็นรูปหล่อเหมือนกันนะครับขนาดเล็กนะครับพอมอง เขียนพอมองเห็นนะครับว่าเป็นหลวงพ่อมุ้ยนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อมุ้ยนะครับเนื้อโลหะทองเหลืองนะครับ เป็นทองเหลืองนะครับ รายการที่สิบสาม รายการที่สิบสี่ เป็นพระหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อตะกั่วนะครับ เป็นเนื้อตะกั่วนะครับแต่ว่าลงบอลทองนะครับ ผมไม่ทราบว่าออกที่ไหนนะครับด้านหลังเรียบแบบนี้นะครับ มีลงบอลทองทั้งองค์เลยนะครับเป็นรายการที่สิบสี่นะครับ รายการที่สิบห้า เป็นพระหลวงปู่ทวดนะครับเป็นเนื้อว่านเลยนะครับ พิมพ์ทรงแบบนี้นะครับเป็นเนื้อว่านผสมดินหรือว่าดินผสมใบลานนะครับเดี๋ยวผมดูอีกทีนะครับเพราะด้านหลังเหมือนดินนะครับโอ้เป็นดินนะครับ เป็นเนื้อดินเผาครับดินผสมใบลานนะครับไม่ใช่ว่านนะครับ ด้านหน้าดูเหมือนว่านแต่พอมองหลังแล้วดูรอยกระท้อแล้วเป็นเนื้อดินนะครับ เป็นเนื้อดินผสมใบลานนะครับหรือว่าเป็นดินเผานะครับออกดำออกแดงนะครับ พิมพ์ทรงแปลกตาดีนะครับขลังดีนะครับนี่เป็นรายการที่สิบห้านะครับ รายการที่สิบหก เป็นพระลีลายืนนะครับชินเขียวนะครับ ลีลายืนสองหน้านะครับชินเขียวนะครับเพราะทราบผุนะครับ เป็นรายการที่สิบหกนะครับ รายการที่สิบเจ็ด เป็นพระยืนนะครับเป็นพระล่วงยืนเนื้อดินนะครับศิลปะเป็นพระกุนะครับ คาดว่านะครับคนไร้ว่าจะเป็นสุโขทัยนะครับเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะครับ รายการที่สิบแปดเป็นพระหลวงพ่อปานนะครับอุ๊ย ร่วงหมดนะครับแป๊บนะครับ รายการที่สิบแปดนะครับ เป็นพระ หลวงพ่อปานนะครับ ทรงครุฑนะครับทรงครุฑนะครับสภาพผ่านการใช้นะครับคล้ายๆครุฑผีเสื้อนะครับนี่นะครับ มีผงอุดแบบนี้นะครับเป็นรายการที่สิบแปดนะครับ รายการที่สิบเก้า เป็นพระปกนะครับเนื้อชินนะครับลงทองด้านหน้าด้านหลังไม่ได้ลงนะครับศิลปะน่าจะเป็นทางเหนือนะครับเป็นรายการที่สิบเก้านะครับ รายการที่ยี่สิบ เป็นพระขุนแผนนะครับ เนื้อขาวอมเขียวนะครับขุนแผนผงพายกุมารนะครับด้านหลังฝังตะกรุดสองดอกนะครับ เนื้อออกเขียวๆนิดๆนะครับแปลกดีนะครับองค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบนะครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ด เป็นเหรียญหล่อฉีดนะครับทรงมาแบบนี้เป็นของพระเจ้าตากนะครับ ด้านหลังมีเขียนแบบนี้แต่อ่านไม่ออกนะครับ แต่รู้ว่าเป็นพระเจ้าตากสินนะครับ กู้ชาติไทยนะครับพอมองเขียนว่าออกอย่างนั้นนะครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่ยี่สิบสอง เป็นล็อกเก็ตนะครับ หลวงปู่สวงนะครับล็อกเก็ตหลวงปู่สวงนะครับสองหน้าแบบนี้นะครับ เป็นล็อกเก็ตหลวงปู่สวงนะครับ สวงนี้น่าจะเป็นเสียสวงเทวดาเดินดินนะครับสวงอีสานนะครับ คนไรคิดว่าอย่างนั้นนะครับผิดถูกขออภัยนะครับรายการที่ยี่สิบสอง รายการที่ยี่สิบสาม เป็นพระสามแบบนี้นะครับองค์ค่อนข้างเล็กเป็นเนื้อดินเผานะครับเนื้อค่อนข้างจัดนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงเป็นเนื้อดินเผานะครับ เนื้อดีมากเลยนะครับเป็นเนื้อดินเผาค่อนข้างจะจัดจ้านนะครับครบยี่สิบสามรายการนะครับยี่สิบสามรายการนี้องค์ละสองร้อยบาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับส่วนนี้เป็นรายการพิเศษนะครับ รายการที่ยี่สิบสี่นะครับ เป็นผ้าเนื้อดินนะครับองค์โตนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมวัดให้นะครับส่วนสูงนะครับอยู่ที่ เกินสองนิ้วครึ่งนะครับ ความกว้างของพระนะครับอยู่ที่ประมาณสองนิ้วนะครับ เป็นพระสามแบบนี้ผมไม่ทราบกุนะครับเป็นเนื้อดินนะครับ เป็นเนื้อดินค่อนข้างจะจัดจ้านนะครับหลังลายนิ้วมือนะครับนี่ นี่เอาที่สามร้อยบาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับเป็นพระสามแต่ด้านล่างด้านล่างเหมือนจะมีพระอีกนะครับ ผมเรียกไม่ถูกว่าพระอะไรนะครับแต่เนื้อดีนะครับข้างบนก็เหมือนมีพระอีกนะครับเนี่ย เนื้อหาดีนะครับรายการที่ยี่สิบสี่ เอาที่สามร้อยบาทนะครับพร้อมค่าจัดส่ง รายการที่ยี่สิบห้าเป็นผ้าลีลายืนนะครับ ลีลายืนแบบนี้ เป็นเนื้อดินเผานะครับออกดำเลยนะครับเรียบพร้อมเลี่ยมพลาสติกนะครับ ส่วนสูงนะครับของพระนะครับอยู่ที่ประมาณสามนิ้วเศษๆเลยนะครับเป็นลีลา พิมพ์ทรงไม่ทราบจังหวัดเลยนะครับ เรียกว่าลีลาอะไรไม่ทราบนะครับแต่ว่า เป็นเนื้อดินเผาครับไม่มีหักไม่มีบิ่นไม่มีซ่อมนะครับ เลี่ยมพลาสติกครบเลยนะครับนี่ก็สามร้อยบาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับ รายการที่ยี่สิบห้ารายการที่ยี่สิบหก เป็นหินหยกแกะนะครับเป็นหยกขาวหรือว่าหินขาวนะครับเป็นพระศิวลียืนนะครับแบบนี้เลย นี่นะครับ แกะเป็นศิวลีนะครับแกะเป็นศิวลี ส่วนสูงนะครับอยู่ที่ ผมวัดก่อนนะครับ ส่วนสูงอยู่ที่เกินนิ้วครึ่งนะครับนี่ เกินนิ้วครึ่งมานิดหนึ่งนะครับ ความกว้างนะครับอยู่ที่ประมาณเซนนิดๆนะครับ เป็นพระหินหยกแกะนะครับหยกออกขาวนะครับเป็นหินแกะนะครับ นี่ก็เอาที่สามร้อยบาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับ ครบนะครับยี่สิบหกรายการหนึ่งถึงยี่สิบสามองค์ละสองร้อยบาทยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกเป็นรายการพิเศษองค์ละสามร้อยบาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับส่วนนี้เป็นของสะสมนะครับ เป็นพัดนะครับเป็นไม้หอมนะครับผมเคยได้มาแล้วแล้วมีคนปิดไปแล้วนี่ได้มาใหม่นะครับ กลิ่นก็อาจจะ จางๆไปบ้างนะครับแต่ถ้าเกิดเก็บไว้ มีที่ร้อนๆผมว่าเขาก็จะมีกลิ่นอีกนะครับ นี่นะครับความยาวของพัดนะครับอยู่ที่ประมาณ เจ็ดนิ้วนะครับ ประมาณเดี๋ยววัดให้ชัวร์ๆเลยนะครับ อยู่ที่ประมาณแปดนิ้วครับนี่นะครับ สุดเลยอยู่ที่ประมาณแปดนิ้วนะครับเป็นพัดนะครับ ความยาวอยู่ที่แปดนิ้วนะครับ เป็นฉลุแบบนี้เลยนะครับสมบูรณ์นะครับไม่มีหักไม่มีบิ่นไม่มีซ่อมเลยนะครับ นี่นะครับแล้วก็มีผู้แดงแบบนี้นะครับนี่ก็เอาที่สามร้อยบาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับเป็นรายการของสะสมนะครับ ครบนะครับยี่สิบหกรายการกันหนึ่งของสะสมช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้านมุงด้วยนะครับขอบคุณครับ